หมู่บ้านโนนปูนเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในอำเภอหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม บ้านเงียบสงบผู้คนใจดีแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้หมู่บ้านนี้ไม่เหมือนใคร คือร้านชำยายบึงที่อยู่ติดกับเมรุวัดดอนโศก ใช่จ้ะ เมรุเผาศพแบบที่ควันลอยโขมงเถ้ากระดูกปลิวข้ามรั้วมาทางร้านขายขนมถุง10 บาทกับเครื่องดื่มเย็นๆที่วางแช่ในถังโฟมอยู่ข้างรั้ววัด ยายเวิงเป็นแม่ค้าสูงวัยใจป้ำ แกอยู่คนเดียวในบ้านไม้สองชั้นติดร้านชำแกว่าชินแล้วกับกลิ่นควันเผาศพ กลิ่นหอมดีนะลูกเหมือนเผากระดูกไก่ แกเคยบอกกับหมาน้อยเด็กส่งของร้านมอไซค์ข้างๆที่ชอบวิ่งมาแอบกินขนมเฟ แต่พอตกกลางคืนก็ไม่กล้าเปิดหน้าต่างหลังร้าน เพราะหลังร้านคือรั้วไม้ผุๆที่มองออกไปจะเห็นเมรุ คืนวันพุธที่13นั่นเอง มีเสียงลั่นจากเมรุตอนตี 2เหมือนเสียงอะไรสักอย่างข่วนเหล็กฝาเมรุหรือไม่ก็เสียงเล็บยาวๆขูดแกกๆกับกระเบื้องเก่าๆของหลังคา ยายวึงสะดุ้งแกตื่นมานั่งพับเพียบอยู่ปลายเตียงมือกำสายสิญจน์ไว้แน่นเหงื่อซึมทั่วตัว ถึงจะปากดีกลางวันแต่กลางคืนยายวึงขี้กลัวเอาเรื่อง เสียงนั่นไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวไม่ใช่ขโมย เพราะตามด้วยเสียงลากอะไรสักอย่าง บ่แม่นเสียงคนบ่แม่นเสียงคนแท้ๆแกพึมพำแล้วคว้าขวดยาดมยัดเข้าจมูก รุ่งเช้าร้านชำเปิดตามปกติแต่สีหน้ายายหวึงซีดเสียว ชาวบ้านที่แวะมาซื้อของเริ่มเมียงมองหลังร้าน เมื่อคืนกูได้ยินเสียงมันร้องเด้อ ลุงเพิ่นเจ้าของร้านมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ถัดไปบอกพร้อมชี้นิ้วไปทางเมรุ เป็ดเป็ดแน่นอน กูฝันเห็นมันมายืนเกาอกอยู่หน้าห้องน้ำมื้อนั้นกูยังกินข้าวกับหนังควายอยู่เลย ลุงเพิ่นว่าพลางทำท่าจะอ้วก อย่ามาเว้าบ้าเด้อลุงเป็ดบ่มีดอก หมาน้อยแหยงแต่สีหน้าก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ยายเวิงถอนหายใจเอื้อมไปหยิบธูปจุด3 ดอกยัดใส่ถุงกับข้าวให้หมาน้อย ถือไว้แน่ มันบ่ได้หวงลานดอก มันหิว 2 วันต่อมาลุงเพิ่นไม่มาเปิดร้านมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านพากันสงสัยแต่พอไปถึงบ้านกลับพบว่า แกนอนตาเหลือกอยู่หน้าบ้านเสื้อยืดเปื้อนขี้เถ้ามือกำตะกร้าข้าวเหนียวแน่น ลุงเพิ่นได้กินของเผาคือจังมันตามมาจากเม่น ยายวึงบอกพลางเล่าด้วยน้ำเสียงแผ่ว เปรตนั่นมันหิวมันสิตามหาแต่คนเคยเถียงมัน ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น ร้านขายน้ำอัดลมข้างร้านยายวึงปิดชั่วคราวคนไม่กล้ามานั่งหน้าร้านตอนเย็น เด็กๆที่เคยมาวิ่งเล่นหน้าวัดก็เริ่มหายไปเหลือแค่เสียงนกกาโฉบผ่านต้นสะเดาที่ปลูกไว้หลังเมรุเท่านั้นแต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น คืนวันเสาร์พวกวัยรุ่นหมู่บ้านทีมเด็กส่องไฟที่ชอบถือไฟฉายมาส่องหาผีหน้าวัด ลากขากันมานั่งกินเบียร์ข้างร้านยายเวึงแถมตั้งใจจะท้าเปรตอีกต่างหาก คืนนี้กูสิถ่ายคลิปลงเฟซเลยกูสิถ่ายให้มันเห็น ไอ้โย่งหัวโจกว่าแต่พอเบียร์หมดปุ๊บเสียงลากโซ่ก็ดังขึ้นอีกครั้งแล้วไฟหน้าร้านก็ดับเพลิบ หลังจากคืนที่ไฟหน้าร้านยายเวึงดับลงพร้อมเสียงลากโซ่ปริศนาเหล่าเด็กวัยรุ่นกลุ่มทีมส่องไฟก็เงียบหายไปจากหน้าวัด ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้ามาใกล้เมรุแม้แต่ตอนกลางวัน เบียร์ที่วางไว้กับข้าวเหนียวและหนังไก่แดดเดียวค้างอยู่บนโต๊ะขวดพลาสติกกลิ้งไปมาเหมือนมีใครคอยเตะ รุ่งเช้าชาวบ้านลือกันว่าพวกวัยรุ่นเจอของจริงเข้าแล้ว โดยเฉพาะไอ้โยงหัวโจกของทีมที่นอนไข้ขึ้นตัวสั่นอยู่บ้านแม่ของมันเล่าว่าลูกชายตื่นมาตอนตี 3วิ่งไปเกาอกในห้องน้ำเหมือนคนเป็นลม เผลอว่าเป็ดจะไปยัดโอ่ง กินขี้เถ้าแทนข้าวแล้วบอกว่ามันหิวมันจะมาอีก ยายเวึงฟังแล้วถอนหายใจ ควันจากธูปที่จุดไว้ตรงรั้วเมรุลอยมาพอดี กลิ่นเถ้ากระดูกที่ลอยมาตามลมนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนที่อยู่ติดเมรุอย่างแก แต่คราวนี้กลิ่นมันแปลกกว่าทุกทีแรงกว่าและเหม็นเหมือนเนื้อเน่า บอปกติแล้วละกลิ่นมันเข้าเกิน ยายเวึงพึมพำก่อนจะปิดร้านกระทันหันแล้วเดินออกไป ยายเวึงเดินลัดต่อข้างร้านไปยังร้านตัดผมบรรจงบาร์เบอร์ ร้านไม้เก่าๆทรงเตี้ยๆจะมีเก้าอี้แดงตัวเดียวตั้งอยู่หน้าแผงกระจกบานใหญ่ป้ายสีซีดเขียนว่า ชายหญิงเด็กผีเอ้ย ผมพร้อมแถบสามสีหมุนได้ พี่บรรจงเจ้าของร้านวัย50กว่าผมแซมขาวกำลังโกนหัวพาลูกวัดอยู่ด้วยมีดโกนเก่าๆพอเห็นยายเวึงก็หัวเราะแห้งๆมาซอยผมหรือมาหลบผี มาหาข่าวมาถามว่าเมื่อคืนมีอีหยังแปลกๆบ่ ยายเวึงถามผางนั่งลงพี่บรรจงเงียบไปครู่ก่อนจะวางมีดโกนลง เมื่อคืนเครื่องกวนไฟฟ้ามันเปิดเองตอนตี 2ทั้งที่ข่อยถอดปลั๊กไว้ แล้วเสียงมันกลับว่าธรรมดามันดังกึกกึกคือจังมีคนเอาเล็บข่วนผนัง พระที่นั่งรออยู่ถึงกับสวดอิติปิโสเบาๆพลางหันไปทางกระจกแล้วร้องออกมา โยมบรรจงบ่มีหัวข่อยในกระจก ทุกคนในร้านหันควับไปที่กระจกบานใหญ่และจริงอย่างที่พระว่า เงาของพระไม่มีในกระจกมีเพียงเก้าอี้ว่างเปล่ายายวึงลุกเพิบรีบควักยาดมมาดมทันที บรรจงเจ้าโกนหัวหรือโกนวิญญาณวันเนี่ย พี่บรรจงรีบตะโกนไล่ มื้อนี้ร้านปิดกลับไปก่อนผีมันมาแสะซ้อยร้านข่อยแล้ว ทุกคนในร้านแตกตื่นพากันวิ่งออกนอกร้านพระหลวงพ่อวิ่งไวเหมือนนักวิ่งแข่งโอลิมปิกเหลือแต่พี่บรรจงยืนหน้าเซดหันกลับไปที่กระจกแล้วเห็นหัวใครบางคนโผล่ขึ้นมาจากลิ้นชักเครื่องตัดผม มันเป็นหัวผู้ชาย หน้าเกียมดำปากแหว่งแก้มบุ๋มผมไหม้หัวนั้นยิ้มแล้วพูดว่า ข่อยสิซ้อยผมก่อนเผา ย้อนมือนั่นข่อยบ่ได้โกนหัวก่อนขึ้นเมรุ พี่บรรจงเป็นลมคาร้านไปทันที ข่าวลือกระจายทั่วหมู่บ้านภายในไม่กี่ชั่วโมง เรื่องร้านตัดผมกลายเป็นข่าวดังในหมู่บ้าน เด็กๆวิ่งมาแอบดูร้าน พวกคนเฒ่าคนแก่พากันเอาน้ำมนต์มาพรมรอบบ้าน พ่อค้าร้านผลไม้ปิดร้านก่อนเวลา แม้แต่เจ๊ดาวร้านขายเสื้อผ้าที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผียังเอารูปพระมาติดทุกมุมร้าน ยายวึงเริ่มรู้สึกว่าเรื่องมันเริ่มบานปลายเกินไปแล้ว แกตัดสินใจเดินไปหากำนันมิงเพื่อขอให้หมู่บ้านทำบุญใหญ่สะเดาะเคราะห์หมู่ แต่กำนันกลับไม่อยู่ทิ้งโน้ตไว้หน้าบ้านว่าไปธุระที่เมือง ทั้งหมู่บ้านเริ่มระแวง ผีเปรตจากเมรุมันไม่ใช่ผีธรรมดาแต่มันเหมือนกำลังหาเหยื่อเหมือนมีบางอย่างติดค้างมันอยู่ และมันไม่ใช่แค่เปรตแต่มันคือผีตายโหงที่เคยถูกเผาโดยไม่มีใครสวดส่งวิญญาณ ยายหวึงกลับมาที่ร้านหยิบสมุดจดเก่าของวัดขึ้นมาพลิกไปที่หน้ารายชื่อผู้เสียชีวิตพบว่ามีชื่อหนึ่งที่ถูกลบด้วยหมึกแดง อำนาจวงกาฬสินธุ์ คนเผาคนแรกของเมรุหลังใหม่ ตายเพราะโดนไฟฟ้าช็อตขณะซ่อมลำโพงในงานวัดไม่มีญาติมารับศพ ขณะนั้นเองลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านแก้มยายหวึงชาไปทางซีก เสียงกระป๋องน้ำอัดลมกลิ้งลงจากแผงด้านหน้าร้านเสียงแหบแห้งดังขึ้นจากกลางรั้วเมรุ ข่อยหิว ข่อยหิวข้าวเหนียว หนังควาย เป๊ปซี่ ข้าวสวยข่อยบ่ได้ไปเกิด ยายหวึงกลืนน้ำลายแล้วค่อยๆลุกขึ้นหยิบถุงข้าวเหนียวกับหนังควายแห้งวางลงข้างกำแพงไม้ผุแล้วพูดแผ่วๆเอาไปกินก่อนเด้อแต่อย่าหลอกข่อยคืนนี้ข่อยสิปิดร้านแต่หัวค่ำ ตลาดนัดวันพระของหมู่บ้านโนนปูนจัดขึ้นทุกวันขึ้น15ค่ำกับแรม15ค่ำที่ลานดินหน้าวัดดอยโศก เป็นตลาดเล็กๆที่มีพ่อค้าแม่ค้าจากทั้งในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงมาขายของกันตั้งแต่บ่าย 3ยัน2 ทุ่ม กลิ่นหอมของไก่ย่าง หมูปิ้งปลานึ่งน้ำยาปูกะปิปลาร้าคุ้งไปทั่วบริเวณ ชาวบ้านถือเป็นวันปลดปล่อยหลังจากทำงานหนักตลอดสัปดาห์ แต่ในวันพระแรม15ค่ำเดือนนี้ตลาดกลับเงียบผิดปกติ ร้านค้าเปิดน้อยลงผู้คนเดินเร็วขึ้นกว่าปกติ และไม่มีใครกล้าเหลืออยู่ถึง2 ทุ่ม เมื่อคืนกูเห็นมั่นยางผ่านแผงข่อยเด้อ เจ๊แววแม่ค้าขายส้มตำหน้าโรงเรียนปิดกิจการแต่หัววัน มันดำคำหัวใหม่คือต้มแล้วเสียงมันแหบๆว่าหิวหิว อย่าเว้าเสียงดังเด้อแจ้เดี๋ยวมันได้ยิน ป้ากาแม่ค้าขายผักกระซิบเสียงสั่น เมื่อคืนของกูมีมือดำๆโผล่มาคว้าเข่งแตงกวา กูนี่โยนเข่งทิมแลนเลย ข่าวลือกระจายไปถึงยายเบิงที่นั่งเฝ้าร้านอย่างระแวดระวังหลังจากเหตุการณ์ที่ร้านตัดผมเมื่อได้ยินว่า วิญญาณเปรตเริ่มออกนอกเมรุแกก็เริ่มไม่สบายใจ เมนนั่นคงบ่พอเผาวิญญาณมันมันเลยออกมายางหาอาหารเอง ยายเบิงตัดสินใจออกไปตลาดนัดในคืนวันพระนั้นพร้อมกับหมาน้อยเด็กส่งของที่กล้าบ้าบิ่นที่สุดในหมู่บ้าน ยายแน่ใจบ่สิไปเอง หมาน้อยถามพลางสะพายกระเป๋าใส่ไม้กางเขน น้ำมนต์ยาดมและบั้งไฟย่อส่วน ต้องไปเห็นกับตา ถ้ากูตายก็ฝากร้านให้มึงดูแลต่อเด้อ พอไปถึงลานตลาดนัดทุกอย่างดูปกติในตอนแรกเสียงแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้า ไฟนีออนสลัวสลัวห้อยอยู่ตามเสาไม้กลิ่นอาหารยังหอมยั่วยวน แต่คนในตลาดหน้าซีดเผือดไม่มีใครพูดถึงเปรตเสียงดัง แล้วเวลา 1 ทุ่ม 13 นาทีทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ไฟหน้าตลาดกระพริบก่อนจะดับเพลิบ เหลือเพียงแสงจากเตาถ่านและมือถือของแม่ค้า เสียงลากเท้าดังขึ้นจากด้านหลังวัด หิวน้ำ ข้าวเหนียว หนังกล้วย หมาน้อยหน้าซีดเป็นกระดาษควักไม้กางเขนขึ้นมากอดแน่น ยายเวิงเอาธูปในกระเป๋าจุดแล้วปักลงดินทันที ข่อยบ่ได้เอิ้นมึงมาเด้อมึงอย่ามาเฮ็ดอีหยังข่อย ยายเวิงตะโกนไปทางเสียงแต่เสียงยังคงเข้าใกล้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆร้านค้าเริ่มปิดเต็นท์อย่างรีบร้อน แม่ค้าแผงเสื้อผ้าโยนของใส่กระสอบอย่างกับมีไฟไหม้ แล้วร่างสูงย่องสีดำคล้ำก็โผล่ออกมาจากความมืด มันเดินโซเซ หัวเอียงไปข้างหนึ่งแขนยาวถึงเข่าเล็บยาวดำเหมือนไม้ไหม้ ข่อยหิว ข่อยอยากได้ก้อยคุ้ยกับน้ำแข็งเปล่า เจ๊แววกรี๊ดสุดเสียงวิ่งหนีจนรองเท้าหลุด หมาน้อยฉี่ราดกางเกง ยายหวึงหน้าซีดแต่ยังยืนนิ่งแล้วตะโกนออกไป มึงซื้ออำนาจแม่นบ่ถ้าแม่นมึงบอกข่อยมามึงต้องการอีหยังแน่ เป็ดจุดเดินมันเงยหน้าขึ้นเห็นตาขาวขุ่นกับปากที่ฉีกยิ้มจนถึงใบหู ข่อยหิว ข่อยอยากได้บุญ ยายเวึงเบิกตากว้างแล้วพยักหน้า ข่อยสิจัดให้แต่ขออย่างเดียวอย่าหลอกคนในตลาดอีกเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดบุญไปให้ เป็ดค่อยๆถอยกลับเข้าเงามืดกลิ่นไหม้จางๆยังติดอยู่ในลมค่ำคืนนั้น ตั้งแต่คืนนั้นตลาดนัดวันพระเงียบสนิทไปพักหนึ่งไม่มีใครกล้าเปิดแผงตอนค่ำอีกเลยแต่ยายเวิงกลับเริ่มจัดเตรียมงานบุญใหญ่ให้ผีไร้ญาติอย่างลับๆงานบุญผีไม่มีญาติ รุ่งเช้าหมู่บ้านโนนปูนดูเหมือนจะปกติอีกครั้งแต่ในใจของใครหลายคนยังคงขวัญกระเจิง โดยเฉพาะยายเวิงที่ตัดสินใจจะทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อนในหมู่บ้านนี้ นั่นคือ งานบุญให้ผีไม่มีญาติ แกเริ่มเดินสายไปหาชาวบ้านขอให้ช่วยกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ธูปเทียนและเชิญชวนให้พระจากวัดต่างๆมาร่วมสวดมนต์ให้ดวงวิญญาณผีเปรตที่ยังวนเวียนอยู่ในวัดดอนโศก ข่อยบ่เฮ็ดให้เปรตดอกข่อยเฮ็ดให้คนเป็นอยู่ได้แบบบ่ต้องย้านมันอีก ยายเวิงประกาศกลางตลาดนัดร้างๆไม่นานนักชาวบ้านเริ่มเข้าใจ เจ๊แววแม้จะยังกลัวอยู่แต่ก็เอาก้อยควายดิบมาถวายเป็นครั้งแรกในชีวิต ป้ากาก็เอาแตงกวาลังใหญ่ใส่พานมาให้พระ ใครมีอะไรก็เอามาใส่ขันนำมาเรียงหน้าศาลาวัด งานนี้ถ้ามันบ่จบกูสิย้ายบ้านไปอยู่ข้างอำเภอเลยเด้อ ลุงเพิ่นที่เคยโดนเป็ดหลอกเป็นคนแรกกล่าวก่อนจะยกลังเบียร์ถวายพระแต่พระบอกให้เอาไปเก็บไว้ก่อน คืนวันทำบุญใหญ่ งานบุญผีไม่มีญาติจัดขึ้นในวันแรม8 ค่ำ พระจากวัดสี่วัดใกล้เคียงเดินทางมาร่วมการสวดอภิธรรมตลอดทั้งคืน ศาลาวัดเต็มไปด้วยเครื่องเซ่น ดอกไม้ข้าวปลาอาหาร และเสียงสวดที่ดังไม่หยุด ยายเวิงกับหมาน้อยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่นั่งคุมพิธีอยู่หน้าโลงเปล่าซึ่งใช้แทนศพของอำนาจ ผีเปรตผู้ไม่ได้รับการส่งวิญญาณในวันเผาเมื่อหลายปีก่อน ลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาในศาลาเทียนเล่มหน้าสุดดับไปเอง เสียงฝีเท้าลากยาวช้าๆดังขึ้นจากข้างเมรุ พระหยุดสวดไปครู่หนึ่งก่อนเสียงนำสวดจะดังขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ยายวึงกุมมือหมาน้อยแน่นแววตาไม่กลัวอีกต่อไป ร่างดำสูงโย่งของเปรตอำนาจปรากฏตัวที่ประตูศาลา เงาของมันยาวพาดลงบนพื้นไม้ เสียงกรีดร้องไม่มีมีเพียงกลิ่นไหม้เบาๆและเสียงเปรตพูดเบาๆว่า ข่อยได้กินเขา กินบุญกินแม่ข่อย ข่อยสิไปแล้วเด้อ แล้วร่างนั้นก็สลายหายไปต่อหน้าต่อตาพระสงฆ์และชาวบ้านที่กำลังพนมมือไหว้ ความสงบกลับคืน หลังจากคืนนั้นเหตุการณ์ประหลาดๆก็หายไป เมรุวัดเงียบไม่มีเสียงลากโซ่ไฟร้านยายบึงไม่ดับอีกร้านตัดผมบรรจงเปิดตามปกติตลาดนัดกลับมาครึกครื้นทุกคนพูดกันด้วยรอยยิ้ม อำนาจไปเกิดแล้ว ยายบึงเก่าพร้อมยิ้มบางๆ หมาน้อยทำท่าภูมิใจมากกว่ากลัวแถมยังอาสาช่วยร้านเต็มตัวนำข้าวของเรียงขึ้นชั้นใหม่พร้อมเขียนป้ายหน้าร้านว่าที่นี่เคยมีเป็ด แต่ตอนนี้เหลือแต่เป๊ปซี่ แต่ทุกครั้งที่ลมเย็นพัดผ่านหลังร้านทุกคนจะหยุดหันไปมองเมรุเสมอ เพราะในบางคืนกลางเดือน12จะมีเสียงแผ่วๆดังแว่วมาจากเมรุว่า ข่อยหิวแหนมเนืองใส่ถั่วลิสงแน่เด้อ <laughs> แล้วเสียงหัวเราะของผีเปรตก็ดังลอยไปในสายลม เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ร้านชำข้างเมรุ ขอบพระคุณครับ